สวัสดีครับวันนี้อาสาพาเพลินนะวันนี้เราจะพามา ให้ดูวิธีการแยกต้นกล้วยนะครับตัวนี้เป็น กล้วยแดงอินโดนะครับเป็นพันธุ์ที่ ลายเม็ดฝนนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่า แม่พันธุ์ที่เราเอามาเขาจะ สีสันเป็นยังไงต้น ลูกเขาก็จะออกไปคล้ายๆกับต้นแม่เขานะครับอันนี้เป็น พันธุ์ที่ค่อนข้างจะมีราคาถูกแล้วครับตอนนี้อันนี้เป็นใบนี้นะครับก็ค่อนข้างสวย วิธีปลูกของผมผมใช้เป็น ขุดดินนะครับแล้วก็ล้อม ล้อมเป็นหินหรือว่าใครที่มี อยากจะทำกระถางสวยๆก็สามารถซื้ออิฐนะครับอิฐบล็อกมาล้อมได้แล้วก็เอาดินโปะด้านบนนะครับวิธีนี้ก็คือ จะช่วยให้ตอนแยก หน่อแบบนี้นะครับง่ายเพราะว่าเราจะ ใช้ เสียมหรือว่าวิธีแยกหน่อง่ายขึ้นเพราะว่าเราจะเนี่ยเราจะเอาดินออกมาได้ครับแล้วก็ เอาหินออกเอาดินออกมาได้โดยที่ไม่ต้องขุดลงไปลึกนะครับเพราะว่าเหมือนกับถ้าเราปลูกแบบ เป็นบ่อหรือว่าเป็นกระถางใหญ่ๆครับที่ว่าลงดินหรือว่าอะไรเงี้ยอันนั้นใช้ขุดเยอะนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะ เหนื่อยแล้วก็อาจจะ เพิ่มเวลาการแยกหน่อให้มันยากขึ้นนะครับก็เอาพูดง่ายๆคือวิธีนี้ผม ดูจากหลายๆช่องแล้วก็พี่ๆที่เขาปลูกมาก่อนนะครับค่อนข้างที่จะง่ายเพราะว่าเราล้อม ดินขึ้นมาแล้วก็พอถึงเวลาแยกหน่อเราแค่เอาดินออก แล้วก็เราจะเห็นหน่อได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่ามันโผล่ขึ้นมาเหนือเหนือดินได้ง่ายครับอันนี้ก็ผมแยกไว้ใกล้จะขาดแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวเรา หา ตัวที่เป็น จุดเชื่อมกับต้นแม่เขานะครับถ้าใครปลูกบอนปลูกพวกนี้ก็คล้ายๆกันเลยครับก็เอาน้ำฉีดแล้วก็ตะกุยดินออกมาครับให้เห็นรากแล้วก็เห็น ส่วนที่เป็นจุดรอยต่อของต้นแม่เขาให้ชัดที่สุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตอนนี้ผมฉีดไว้สักพักนึงแล้วครับก็ พยายามให้มันช้ำน้อยที่สุดนะครับ แต่ว่ากล้วยอินโด แดงอินโด สายพันธุ์เขาค่อนข้างจะ ชัดเจนแล้วนะครับก็ค่อนข้างจะทนแล้วช่วงนี้เพราะว่า มันกลายไปเยอะแล้วนะครับ ผมก็ฉีดให้มันเห็น ส่วนที่เป็น รากแล้วก็เชื่อมกับต้นไม้ให้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็ใช้คัตเตอร์ตัดนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยทาปูนแดงนะครับ โอเค ก็ได้แล้วอันนี้เป็นจุดขั้วเขาที่เชื่อมกับต้นแม่นะครับ ค่อนข้างจะลำบากลำบนนิดนึงนะ อันนี้ก็เป็นหน่อใหญ่พอสมควรนะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็หารอยตัดรอยนี้ได้ เมื่อกี้ผมดึงเอานะ เพราะว่ามันอยู่ด้านล่าง แล้วก็ค่อยทาปูนแดงนะครับ แล้วก็ใส่กระถางได้เลย เดี๋ยวผมจะแยกอีกสองต้นด้วยโอเค นี่เป็นต้นเล็กนะ ต้นประมาณนี้เราก็สามารถดึงมาได้แล้วไปอนุบาลต่อ หรือว่าเอาไปขายได้เลยต้นที่สาม โอเคโอเคครับ เราก็ได้สามต้นนะ ต้นใหญ่ต้นนึงแล้วก็ต้น ก็ขนาดกลางอีกสองต้นนะครับ ก็ประมาณนี้ผมก็จะปลูกประมาณนี้นะครับ ล้อมหินขึ้นมานะครับ ค่อนข้างที่จะแยกต้นง่ายมากกว่า เอ่อ ลงในดินแบบกลบแน่นแล้วก็หรือว่าเป็นพวกใช้บอนะครับ แบบนี้เราสามารถนะครับใช้ เอ่อ เสียมแล้วก็ขุดออกมาแนวด้านข้างได้เลยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับอาสาพาเพลินด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ